สวัสดีครับพี่น้อง มาพบพ้อกับช่อง ลุงทองเกษตรอินทรีย์ มื้อนี้ลุงทองก็เลิกงานมาค่ำบ่ค่อยได้ลงคลิปเลยพี่น้องเอ้ย ลุงทองก็สิพามาเบิ่งไอ้ มะม่วง3ฤดูเนาะ นี่ ลุงทองก็ได้ต่อ เสียบยอดเพิ่นไว้พี่น้องเสียบยอดไอ้ พันน้ำดอกไม้ไว้เมื่อวาน จักสิติดบ่ดอกพี่น้องแดดร้อนเกินโพด เนาะครับเนาะเสียบไว้2ยอด สิเฮ็ดไอ้มะม่วง เซียมซี่เพิ่นว่าเนาะครับเนาะน่าจะติดอยู่ดอกเพิ่นยังออกสีเขียวอยู่พี่น้องแนมเห็นบ่เนาะนี่ ครับ ก็ประมาณนี้ล่ะฮ้อนแห้งพี่น้องเอ้ย41องศาอยู่ บ้านลุงทองอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ ฮ้อนแห้งหลาย นะครับนี่กะแบบไอ้มะม่วง3ฤดูเนาะนี่หน่วยเพิ่นก็งามงามพี่น้อง นะครับผมฉีดไอ้ น้ำหมักเด้อนี่พี่น้องน้ำหมักไอ้ผลไม้รวม หน่วยเพิ่นงามงามหน่วยดกอยู่พี่น้องหน่วยดกอยู่ผู้ ครับ เอาไว้ให้ลูกให้หลานเพิ่นกินเนาะ นี่มะม่วง3ฤดูสิเป็นมะม่วง ไอ้ ส้มหน่อยนึงครับผมแต่ก็บ่ส้มแห้งเนาะ นะครับผม ลูกเพิ่นก็ พอได้กินอยู่ครับต้นน้อยๆครับผมต้นสูงอยู่ประมาณจัก2 เมตรนี่แหละพี่น้องนี่ ครับมีหอดหางมดแดงเนาะ โอ้ หางมดแดงเนาะครับผม อันนี้ก็มะนาวลายเม็ดพี่น้องนี่หน่วยกำลังจะ ออกหลายอยู่พี่น้องผู้นอนตอนนี้แดนอยู่พุ่น <laughs> นะครับ ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ ลุงทองก็บ่ค่อยได้ลงคลิปเลยเนาะครับผม นี่ลุงทองกำลังจะต้อนไอ้ไว้ให้ ดูเพื่อนเอาไปปลูกเนาะครับนี่ มะนาวไร้เม็ด หน่วยใหญ่พี่น้องจำหน่วยส้มเขียวหวาน อ่ะกะประมาณนี้แหละครับผมก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่กดเบิง กดให้กำลังใจลุงทองมาโดยตลอดก็ขอขอบคุณหลายๆ กะขอ ไว้แต่เพียงส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับผม